สวัสดีครับ จะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะตัว ล้อแม็กสีแดงนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้อัปเดตราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ พร้อมทุกอย่างเลยนะครับนี่ฮะสีแดงนี่สวยมากนะครับ สีแดงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็จะมีสีแดงเงาแล้วก็สีแดงด้านนะครับนี่ฮะสองพันยี่สิบสี่ สวยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ รอส่งมอบลูกค้านะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีแดงนะครับผมนะ คันนี้ลูกค้าบอกว่า ถูกใจในสีแดงนะครับก็เลยจัดในราคาเงินสดนะครับผมนะวันนี้ก็เลยมา รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะครับว่าตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกายนนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนี่ฮะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นแผงเรือนไม้สีแดงนะฮะก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงนะครับก็จะมีสีแดงเงาแล้วก็สีแดงด้านนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ สโลแกนคันนี้ก็จะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะลูกค้าเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้ ยางลายดูโรนะฮะลูกค้าบอกว่าขอลายยางนี้นะครับก็ เลยจัดให้นะครับเพราะว่าตัว สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมียาง ดูโรนะฮะกับยางวีระเบอร์นะครับแต่ว่าตัวนี้ยางดูโรนะครับผมนะฮะ นี่ฮะลายยางตัวใหม่นะครับนะฮะ ส่วนเนื้อสีนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ สวยงามเลยนะครับสีแดงนี้ สีแดงนี่สวยนะครับก็คือแดงทั้งคันนะฮะก็จะเป็นสีแดงเงาแล้วก็สีแดงด้านนะครับ ในส่วนของราคานะครับผมนะอันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ สำหรับราคาโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกาตอนนี้ทางร้านของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะตัวล้อแม็กสีแดงปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้นะฮะ เนี่ยเนื้อสีก็จะมีสีแดงนะฮะสีแดงด้านนะฮะตรงนี้สีแดงด้านนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีแดงเงานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะครับผมนะฮะ คันนี้ก็รถผลิตวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะส่วนวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมนะเดือนพฤศจิกายนนะครับ นี่ฮะวันนี้ก็ขายได้แล้วนะครับผมนะฮะ คันนี้รถเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับ รถผลิต สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะทุกวันนี้เราสามารถดูวันเดือนปีผลิตนะฮะในบาร์โค้ดตัวนี้นะครับถ้า ร้านเขาไม่แกะออกนะฮะก็ดูตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าแกะออกนี่แล้วเราจะไม่รู้นะครับว่ารถของเราปิดวันที่เท่าไหร่นะทุกวันนี้ เอ พี Honda เขาก็จะแจ้งมาตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าของเราก็จะปิดไว้ทุกคันนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีแดงนะครับสีดำแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับสีขาวแดงนี่จะเป็นเบาะแดงนะรุ่นเดียวนะครับผมนะ ก็สังเกตง่ายๆนะครับตัวใหม่ก็จะเป็น แผงเรือนไมล์นี่จะเป็นสีแดงนะครับถ้าตัว สองพันยี่สิบสาม นี่แผงเรือนไมล์นี่จะเป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่สีแดงนะฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับ แต่สีแดงด้านตรงนี้ก็สวยนะครับเนี่ยสีแดงตัวนี้ก็จะเป็นแดงตัวเดียวกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ตัว เอ บี เอส เลยนะครับผมนะ เนี่ยแดงเงาแล้วก็แดงด้านนะฮะ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับผมนะ อันนี้คือราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะฮะไม่รวมตะกร้ากันลายนะครับผมนะของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะ อันนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับในส่วนของประกันรถหายนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากทำก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองปีก็ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะสำหรับ ประกันรถหายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังนะฮะ หนึ่งร้อยสิบตัวใหม่ในถังใหญ่นะครับจุน้ำมันได้ถึงห้าลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมายเลขตัวถังนะฮะ สำหรับเนื้อสีก็จะมีสีแดงนะฮะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับนี่ฮะ ข้างหลังตัวนี้นิดหนึ่งจะเป็นสีดำนะส่วนตัวนี้จะเป็นสีแดงนะส่วนกันตกก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับ แล้วก็ยูบอกก็ใส่ของได้นิดหน่อยนะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะตอนนี้ก็ประหยัดสุดแล้วนะครับในรุ่น Honda Wave นะฮะก็ Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้แหละครับประหยัดอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะแต่ว่าของเราก็ขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ นี่ฮะ ลายยางตัวใหม่สวยนะครับลายยางของดูโรนะ แต่ว่าการใช้งานนี่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็นยางใหม่นะครับผมนะ แต่ว่าลายเขาสวยนะครับแล้วก็ขนาดยางหลังนี่ใหญ่นะครับ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะ ยางใหญ่มากนะครับนี่สายบรรทุกนี่ถูกใจแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กสีดำออกด้านๆนะล้อแม็กลายห้าก้านนี่สวยนะครับ ส่วนโช้คนี่สปริงจะเป็นสีดำนะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับผมนะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์วนนะฮะหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่สามารถเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ add ไลน์เข้ามานะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเก้า นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะ ส่วนเงินผ่อนนะฮะคนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถ จ่ายรับรถขั้นต่ำนะฮะหนึ่งร้อย บาทนะครับออกรถได้เลยนะไม่ต้องใช้คนขับนะ ค่างวดก็ส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบสอง งวดนะฮะค่างวดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ สี่สิบสอง งวดนะครับแต่ว่าจ่ายรับรถแค่หนึ่งร้อย บาทนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากเพิ่มดาวก็ได้นะครับจะดาว หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ก็ได้นะครับ ค่างวดก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งปีนะฮะยาวสุดจนถึงสามปีครึ่งนะครับนะฮะ นี่ฮะสวยเลยนะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับเงินสดของเราก็ขายเงินผ่อนของเราก็ขายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ เนี่ยสีแดงตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะนี่ฮะปั๊มดิสสีทองนะฮะแบบหนึ่ง pot นะฮะหรือว่าหนึ่งลูกสูบนะส่วนกระบอกโช้คนี่จะเป็นสีดำออกด้านๆนะ เนี่ยลายยางตัวใหม่ก็จะเป็นของดูโรนะฮะ ลายยางสวยนะครับ สวยกว่าวีระเบอร์อีกนะครับลายยางตัวนี้นะครับ นี่ฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยสอบถามนะฮะหรือว่า เคยใช้งานรุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าใช้งานเป็นยังไงนะฮะเคยซื้อราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับผมนะส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังก็ขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ อันนี้คือราคารับรถออกจากร้านได้เลยนะครับแล้วก็รอรับคู่มือกับป้ายทะเบียนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ